สวัสดีค่ะ Hi everyone ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูดีก็จะมาแชร์เรื่องราวที่เป็นชีวิตประจำวันของหนูดีเอง แต่ก็ในเมื่อมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับสมองและการเรียนรู้โดยตรงเนี่ยค่ะ หนูดีก็เลยเลือกนำมาแชร์ในหัวข้อที่เป็นการสอนภาษาอังกฤษสไตล์หนูดีก็แล้วกันนะคะ ก็คือสไตล์ สำเนียงก็เป็นสำเนียงอเมริกัน แล้วก็วิธีคิดก็จะเป็นวิธีคิดอเมริกันนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่นิดนึงหรอก <laughs> เยอะเลย เพราะว่าหนูดีก็มีชีวิตนี้ก็มีแค่2สัญชาติคือไทยกับอเมริกันนะคะ เวลาอยู่เมืองไทยก็เป็นผู้หญิงไทย แต่ว่าเวลาไปอยู่อเมริกาจะใช้ชีวิตแบบผู้หญิงอเมริกันคนหนึ่งวิธีการคิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะค่อนข้างเรารู้สึกว่าเราสะดวกสบายกับวิธีคิดแบบนั้นนะคะ มันทำให้การมองโลกมันต่างกับคนไทยเนี่ยค่อนข้างจะมากอยู่นะคะ ซึ่งดีก็จะแชร์ไปในแต่ละคลิปแต่ละคลิป เพราะว่ามันอาจจะทำสรุปออกมายากนิดนึงว่าอเมริกันเป็นอย่างนี้ไทยเป็นอย่างนี้ จริงๆก็สรุปได้แหละ แต่ค่อยๆดูกันไปอย่างนี้แล้วดีแชร์วิธีการพูดภาษาอังกฤษของหนูดีเนี่ยก็จะช่วยให้น้องๆ หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะพูดภาษาอังกฤษอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยค่ะก็ได้ทดลองนำวิธีการเหล่านี้ไปปรับใช้ แล้วก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่หนูดีพบในประเทศไทยไปด้วยในสายตาของหนูดีนะคะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาหนูดีอยู่ในเมืองไทยหรืออยู่ในกรุงเทพอะค่ะหนูดีจะมองกรุงเทพด้วยสายตาของคนอเมริกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีหนูดีจะไปทานอะไรหรือไปเที่ยวอะไรหรือจะ enjoy อะไรเนี่ยหนูดีไม่ได้คิดแบบคนไทยซะ100%ถ้าคิดแบบคนไทยบางที่เราก็ขี้เกียจไปใช่ไหมคะประเทศเราเองใช่ไหมคะบางที่ก็ร้อนไปบางที่ก็เหงื่อมากเกินไปหรือว่ากิจกรรมบางอย่างก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่คนไทยอะค่ะถ้าเราเปลี่ยนว่าเราลองมองเมืองไทยหรือกรุงเทพจากสายตาของฝรั่งหรือคนต่างชาติเนี่ยก็จะช่วยให้เรารู้สึกว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะขึ้นว่ามันเป็นเรื่องน่าแปลกมากนะคะหนูดีก็จะมองด้วยสายตานี้เนี่ยเวลาที่เราต้องคอยพาเพื่อนอเมริกันหรือเพื่อนต่างชาติเที่ยวในกรุงเทพแล้วก็จะคอยฟังเขาว่าเขาอยากไปที่ไหนหรือคิดแทนเขาให้หลายๆครั้งหนูดีก็ใช้ชีวิตในกรุงเทพแบบฝรั่งคนหนึ่งนะคะก็ สถานที่หนึ่งที่หนูดีไปแล้วก็ชอบมากรักมากเนี่ยก็คือสวนจตุจักรแต่ก็จะไปในหลายๆช่วงเวลานะคะเช่นถ้าฝนตกหนูดีก็จะรีบบุกไปเลยเพราะว่าในขณะที่คนหนีจากจตุจักรเวลาฝนตกเราจะพบว่าเอ้ยมันเย็นขึ้นแล้วเราไม่กลัวฝนหนูดีมีรองเท้าบูทยางอันนี้ก็ติดนิสัยมาตอนอยู่อเมริกานั่นแหละก็คือจะใส่บูทยางในวันที่ต้องไปเรียนเพราะว่าเราอาจจะต้องเดินลุยน้ำนะคะก็ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องของสวนจตุจักรในเย็นวันพุธและเย็นวันอังคารเย็นวันอังคารและเย็นวันพุธว่าหนูดีไปทำอะไรแล้วก็หนูดีซื้ออะไรกลับมาบ้างรวมถึงเรื่องของงานอดิเรกที่ ที่หนูดีสังเกตว่าเพื่อนฝรั่งหนูดีเนี่ยมีงานอดิเรกกันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วมันก็บางคนเนี่ยงานอดิเรกเนี่ยทำจริงจังแบบว่าจริงจังเทียบเท่ากับงานประจำเลยหนูดีก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างมีงานอดิเรกพอสมควรนะคะถ้ามองว่าเสียเวลาจากงานก็ได้ถ้ามองว่ามันเป็นแบบเรื่องของความชื่นใจเรื่องของการเพิ่มพลังงานให้เรานะคะก็สามารถมองได้เช่นกันเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะคะหนูดีก็จะมาสอนวิธีการเล่าเรื่องเผื่อว่าใครที่มีเพื่อนต่างชาติหรือว่ามีเพื่อนอเมริกันเนี่ยแล้วเขาถามว่าไปที่ไหนดีในกรุงเทพตอนนี้เนี่ยนอกจากฮอตฮอตจตุจักรเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแบบUnion Mall Platinum Mall จะไป Paragon นะคะแล้วก็ Emporium Emportier ประมาณนี้ถ้าเป็นแนวห้างแนวช้อปปิ้งหนูดีก็จะขอนำเสนออีกที่หนึ่งซึ่งอันนี้อาจจะไม่เหมาะกับฝรั่งที่ต้องรีบกลับประเทศแต่จะเหมาะกับฝรั่งที่เพิ่งย้ายมาทำงานในประเทศไทยแล้วก็อยากจะหาพืชน่ารักน่ารักเนี่ยไปปลูกในอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดของเขาที่เขาอาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหนูดีก็เลยตั้งชื่อไว้ว่า Succulent Lovers นะคะ Succulent Lovers คืออะไร Succulent ก็คือพืชที่เดี๋ยวจะเล่าต่อไปนี้จาก part นี้เป็นต้นไปหนูดีจะเริ่มพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อจะได้เรียนรู้วิธีการเล่าเรื่องทั้งหมดนี้นะคะเป็นภาษาอังกฤษรวมถึงดีจะเล่าด้วยว่าหนูดีได้ดอกทิวลิปนี้มาจากไหนเนาะก็นี่คือทิวลิปนะคะไม่ใช่ดอกบัวนะมันอาจจะเหมือนดอกบัวไม่ใช่เนาะแล้วหนูดีคิดว่าหนนี้หนูดีจะลองวิธีนี้ก็คือเมื่อหนูดีพูดภาษาอังกฤษไปเนี่ยหนูดีจะแปลไทยไปให้ด้วยแล้วก็สอนศัพท์ไปด้วยโดยที่ไม่พูดภาษาอังกฤษม้วนเดียวจบสำหรับคนที่เป็นน้องใหม่เราก็อาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นที่แบบลุยต่อไปได้โดยไม่แปลเนาะจาก part นี้เป็นต้นไปก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะเราก็จะเริ่มเล่าว่าหนูดีไปที่ไหนบ้างแล้วจะเริ่มชักชวนฝรั่งอเมริกันให้ไปเที่ยวสวนจตุจักรในเย็นวันอังคารค่ะ Okay, so these are my Tuesday market finds at the Sunday market. Okay, so it might sound confusing to you or confused. You might be confused because you might think, oh my God, what is a Sunday market and why do I go on a Tuesday? We have a very, very famous open air outdoor market in the middle of Bangkok. It's called the Chatuchak Market, but for foreigners, usually they're known as the Sunday market or the weekend market. Usually, pretty much in when I was a teenager, it used to be the only one. But now, since Thai people and foreigners, we like to go to outdoor open market, open spaces. There are more and more and more weekend markets all around Bangkok and all around Thailand. There's even another Chatuchak market somewhere else. So this one is the original one in Bangkok, and you can get to this place via SkyTrain, taxi, or if you live in the area, you can even walk there. So beware, if you go there, it's best to wear something that's airy like this, or to put your hair in a bun and then and drink a lot of water.
Keep yourself hydrated because you'll be losing a lot of sweat during the time that you're walking there. So these are the things I find there, and then I'll go into detail about what these are. These are succulents. I love them. นะคะก็เมื่อสักครู่หนูก็อธิบายว่าหนูดีไปคนฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบเรียกตลาดจตุจักรว่า Sunday Market คือตลาดวันอาทิตย์ หรือว่า Weekend Market คือตลาดสุดสัปดาห์นะคะ แต่ดีก็บอกว่าโอ๊ยแปลกใจไหมล่ะว่าทำไมหนูดีไปในวันอังคาร เพราะในวันอังคารเนี่ยมันก็มีพืชต่างๆ ที่เราสามารถไปซื้อได้นะคะ แล้วก็แนะนำเขาว่าถ้าไปอะค่ะก็ใส่เสื้อผ้าที่มันระบายอากาศได้ดีรวมถึงเอาผมขึ้นนิดนึง แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ Keep yourself hydrated นะคะ hydrated hydration เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการที่ทำให้ร่างกายอิ่มน้ำ <laughs> คล้ายๆ succulent เนี่ยนะคะ succulent มันก็เป็นพืชอิ่มน้ำเนี่ยก็คือการดื่มน้ำเข้าไปแล้วก็จะเป็นคำพูดที่เราค่อนข้างติดปากคือ keep yourself hydrated นะคะ ให้คอยเติมน้ำเข้าไปในร่างกายเนาะเดี๋ยวเป็นลม <laughs> นะคะ โอเคค่ะสำหรับต่อไปนะคะหนูดีก็จะเริ่มเข้ามาอธิบายพืชต่างๆของหนูดีรวมถึงกระถางด้วย แต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงตรงนั้นจะอธิบายก่อนว่านี่ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ So if you come to Bangkok and you love outdoor market, there is another place that you should check out. I got these flowers. These are actually tulips, and they're not from Thailand. I think they're from Holland. So I bought them from, we call them the ปากคลองตลาด market, or the flower. It's one of the biggest flower markets we have in the whole of Thailand. And if you go there, check out all the flowers. You can even buy them, even though you're here for 7 days or in 5 days, you can buy the flowers and put in your hotel room. But if you want to go into the actual market, I would suggest you wear the type of shoes that you can walk into some puddles or some water, because it'll be pretty flooded inside the market. But it's one of the best places that I love to go to when I have spare time. And the best times to go are Tuesday and Saturdays because they have the new flowers would arrive on those days. นะคะหนูดีก็เพิ่งเล่าว่านี่คือมาจากปากคลองตลาด แล้วก็แนะนำว่าถ้าไปปากคลองตลาดเนี่ยให้ไปดูดอกไม้หรือซื้อมาใส่ในโรงแรมก็ได้ แล้วก็แนะนำให้ใส่รองเท้าที่เหยียบลงไปในน้ำได้ เพราะว่าดีสังเกตว่ามันจะเปื้อนตลอดเลย มันจะเฉอะแฉะมากเลยนะคะ นั่นแหละค่ะก็สำหรับปากคลองตลาดนะคะ แนะนำเขาเรียบร้อยแล้ว มาดูตรงนี้บ้างค่ะ So today I'm talking about succulents because I've gotten a lot of succulents, and there is one type of succulent that I've been drooling over <laughs> for about 2 years. I've been studying about them and have been really scared that if I acquire them, I would kill them. I've killed so many cactuses or cacti. There is a plural form for cactus. I've acquired a lot of them and Majority of them died in my hands, so I'm really scared. But today I attempted to buy, wow, it's raining, can you hear that? But today I attempted to buy this type. Let me show you. So these are called Lithops, Lithops. Let me show you. Can you come closer? Thank you. So these are very special because <laughs> they look kind of like babies' butt, <laughs> and I love them so much. And you can see they would bloom here. There'd be flowers that come out of here. And when they grow, they would shed the old skin, if you may, just like snakes. And this is the old one, and the new one would grow out like this. And then this will just shrink and die, and the new one will grow. So I will have these with me for about 1 month, and then I'll have to change the container and the soil. That is special for lithops. And they're just like their friends. So today I got so many types of succulents. These, I don't even know what these are called. And these, they look like green grapes. Adorable, aren't they? And these look like purple grapes or red grapes. This one, just like roses. Adorable. And there's another type, which are these. And the last one, I'm not even sure if this is succulent. And this one wasn't supposed to be succulent, but I think they are. They are one type of Japanese plant, and they're only 10 baht. They're pretty cheap. But and then I'll show you the fern that I got. These are not succulents, but they're lovely. This one is super adorable. Check them out. Tiny little purple flowers. It's blooming. And this one, the last two, I think are adorable. So you might wonder now, what are succulents? And if you want to obtain them, how do you take care of them? Because usually it would be very easy for us to buy plants, and then buying is the easiest part. To make sure they thrive under our hands and keep growing, that's the hard part. It shows that you're a very special type of person, that you can take care of stuff and make them happy and grow. ค่ะ ก็เมื่อสักครู่นะคะ หนูดีก็ได้โชว์ succulent ของหนูดีแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะอธิบายต่อ succulent คืออะไร แต่ว่าเนี่ยค่ะคือ succulent ที่หนูดีซื้อมานะคะ ตัวที่แพงที่สุดก็คือ Lithops นะคะ อันนี้ 400 บาท ที่เหลือก็อันละ 10 20 30 นะคะ ไม่แพงเท่าไหร่ แล้วก็หนูดีก็พูดว่า I have been drooling D R O O L I N G นะคะ I've been drooling over them for 2 years ก็คือแบบน้ำลายไหล มา2ปีนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้กับแบบเวลาเราเห็นแบบสาวสวยๆหรือคนหล่อๆ บางทีดีก็จะได้ยินเพื่อนฝรั่งนะคะ แบบเห็นหนุ่มหล่อเดินผ่านนะคะจะบอกว่า โอ้ I'm drooling แบบฉันน้ำลายหยดแล้วนะคะ ภาษาไทยก็จะเป็นสแลงเช่นแบบโอ้น้ำหมากหยดหรือน้ำลายหยดได้หมดเลยนะคะ ก็ หลังจากนั้นเนี่ยหนูดีก็บอกว่า I have acquired them or I have obtained them ก็คือ acquire คือได้มานะคะ ก็ได้มาด้วยเงินที่หนูดีไปทำงานมานั่นแหละค่ะ ก็เอาไปแลกมาเป็นพืชเหล่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยงอันนี้คือเฟิร์นนะคะ ข้างหลังนี่คือเฟิร์นไม่ใช่ succulents นะคะ นี่ดีก็ได้จดมาแล้วว่า succulent คืออะไร มันจะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะ ก็ lithops ก็เป็น succulents เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่า succulents are a group of plants that store water in their leaves. Succulent คือพืชที่เก็บน้ำไว้ในใบของเขา เพราะฉะนั้นอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย succulent ใบมันจะเป็นตุ่มๆ มันจะเป็นก้อนๆ ในนี้คือน้ำนะคะ เก็บน้ำไว้ในไฟเบอร์เส้นใยของเขาด้วยนะคะ Succulents are a group of plants that store water in their leaves. They thrive in dry climate and don't like a lot of humidity. They thrive T H R I V E นะคะ They thrive ก็คือแบบ อยู่อย่างมีความสุข แล้วก็เจริญเติบโตได้ thrive เป็นคำที่ดีชอบมากนะคะ เพราะว่าคนจะชอบเปรียบเทียบกับมนุษย์เนี่ยแหละค่ะว่าเราควรจะมีชีวิตแบบ thrive ไม่ใช่ survive survive คือแค่มีชีวิตรอด แต่ thrive นี่คือแบบ โอ้โห รอด มีความสุขดีแบบชีวิตดีๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เขาบอกว่า they thrive in dry climate and they don't like a lot of humidity ก็คือชอบอยู่ในที่ที่อากาศแห้ง เพราะว่าเขาวิวัฒนาการมาเพื่อให้สู้กับอากาศแห้งได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนเขาย่อมชอบอากาศแห้งนะคะ นั่นหมายความว่าแปลได้ว่าถ้าเรารดน้ำเนี่ยไม่ดีแน่นอนรดน้ำเยอะไปนะคะ อย่าง Lithops เนี่ยคนขายก็บอกหนูดีว่าให้เอาไปแช่ในน้ำเนี่ยค่ะสัปดาห์ละ 10 นาทีให้เขาดูดขึ้นมาแล้วก็พอ แล้วก็วิธีการดูว่าจะรดน้ำครั้งต่อไปหรือเปล่าคือถ้ามันเบานะคะ ถ้าเบาก็จะเขย่าเขย่าเดี๋ยวดีจะมาทำคลิปนะคะ สอนการย้ายกระถางเพราะเดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งดีต้องย้ายกระถางเขา แล้วก็บอกว่าแล้วก็ต่อตอนจบนิดนึงนะคะ They can endure extended period of drought. They can endure a extended period of drought ก็คือ endure แปลว่าอดทน E N D U R E นะคะ endure อดทน an extended period of drought. Extended คือยืดระยะเวลา extend เนาะเหมือน hair extension ก็คือแบบต่อผมนะคะ extended period of drought ก็ drought คือ เหมือนช่วงฤดูกาลที่มันแห้งแล้งมากๆเลยนะคะ ก็บอกว่ามันทนฤดูกาลที่แห้งแล้งได้ค่อนข้างยาวนานมาก อย่างเจ้า Lithops เวลาจะมา อันนี้เขาบินมาจากฮอลแลนด์มั้งคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยค่ะ ต้องส่งขึ้นเครื่องบินเขาจะถูกงดน้ำประมาณ 7 วันเลยทีเดียวเพื่อให้น้ำหนักเขาเบาลงนะคะ ก็เขาทนได้ค่ะ ซึ่งเวลาที่พูดว่า they can endure an extended period of drought คำว่า drought เนี่ยบางทีนะเอามาใช้แสลงได้นะคะ เช่นแบบเพื่อนฝรั่งหนูดีก็จะแบบทะลึ่งทะลึ่งนิดนึงนะคะ เวลาที่ไม่มีใครจีบมานานๆมาก หรือว่าไม่ได้เดทนานมากๆเนี่ยเขาก็จะเรียกมันว่า period of drought คือเป็นช่วงแบบฤดูกาลแห่งความแห้งแล้ง แล้วก็ไม่มีแฟน ไม่มีใครมาจีบ ไม่มีใครพูดคุยเลย เพราะฉะนั้นคำว่า drought เนี่ยมันใช้ได้ทั้งพืช ใช้ได้ทั้งสภาพในประเทศ หรือใช้เกี่ยวกับสภาพความรักของเราได้เช่นกัน มีใครบ้างไหมคะที่แบบมี extended period of drought นะคะ ก็ลองเช็คกันดู แล้วก็ต่อเลยนะคะ ประโยคนะคะ They can endure an extended period of drought relying on อุปกรณ์ที่หนูดีซื้อได้ในวันอังคารตอนเย็นนะคะ เริ่มตั้งแต่บ่ายๆไปจนถึงกลางคืนเลยเนี่ยค่ะ ก็คือภาชนะปลูกนะคะ ภาชนะปลูกหนูดีเลือกเป็นดินเซรามิกหมดเลยเนาะก็ราคานะคะ อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยหนูดีเลือกมาสำหรับ Lithops ของหนูดีเพราะเห็นไหมคะสีมันเข้ากัน เนาะมันก็จะเป็นภาชนะเซรามิกเป็นดินเซรามิกสีขาวใส่ทรายนะคะ แล้วก็มีขา นี่ซื้อมา 180 บาทเนาะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ เห็นไหมน่ารักมากเลย มันเป็นกระถางเจาะรูมาแล้วนะคะอันนี้ก็ 3 อันรู้สึกอันละ 40 บาท หรือ 3 อัน100อะไรสักอย่างนะคะนี่ก็เป็นคนไทยทำเองเลยเนาะแล้วก็ด้วยความฟรุ้งฟริ้งหนูดีก็ซื้อบ้านมานี่จะมีบ้านเล็กๆนะคะ เอาไว้ปลูกเอาไว้เหมือนกับประดับเห็นไหมคะประดับอย่างนี้น่ารักดีเนาะก็มีตัวเล็กๆ แล้วก็เจ้าพวกนี้นะคะ ก็อันนี้จะเท่ๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น 3 อัน 200 เนาะพวกนี้เป็นเซรามิกหมดเลย แล้วก็เจาะรูในก้นกระถางทั้งหมดเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าพร้อมสำหรับการเพาะปลูกนะคะ ซึ่งหนูดีก็ได้ตั้งใจไว้ว่าวันที่หนูดีต้องย้าย Lithops เนี่ยค่ะ จากกระถางเล็กลงกระถางใหญ่ แล้วก็มีการตกแต่งเขาร่วมกันเนี่ย หนูดีก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโออีกอันนึงนะคะ สอนเรื่องprocedure นะคะ ก็คือการ อธิบายอะไรเนี่ย เช่น สมมติว่าน้องๆ คนไหนหรือพี่ๆ เพื่อนๆ คนไหนต้องไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ หรือว่า present งานที่ต้องเป็นขั้นตอนกระบวนการ 1 ไป 2 ไป 3 ไป 4 นะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็จะได้เห็นว่าขณะที่หนูดีทำอะไรไปด้วยเนี่ย หนูดีก็จะพูดภาษาอังกฤษและอธิบายไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีโน้ตจดไว้ข้างๆ เพื่อให้เราเนี่ยอธิบายได้ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะคะ ไม่ข้ามกระบวนการ ก็หลายๆ คนถามหนูดีว่าพูดในที่สาธารณะยังไง ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการ ซึ่งดีก็จะมาแชร์เรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากให้หนูดีแชร์หัวข้ออะไรเป็นภาษาอังกฤษก็บอกได้นะคะ หรือหัวข้ออื่นๆดีก็จะคอยมาแชร์ ถ้าคลิปวิดีโอที่หนูดีพูดเป็นภาษาไทยล้วนดีจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับวิชาการหรือการพัฒนาตนเอง พัฒนาสมองตาม สไตล์ถนัดอาชีพของหนูดีนะคะ แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นไลฟ์สไตล์อย่างนี้ก็แทนที่จะเล่าไลฟ์สไตล์เฉยๆเนี่ย หนูดีก็มาสอนพูดภาษาอังกฤษสไตล์อเมริกัน วิธีการคิดแบบคนอเมริกันรวมถึงสำเนียงอเมริกันนะคะ ก็ลองเปรียบเทียบได้สำเนียงหนูดีก็เสียงหนูดีจะขึ้นจมูกมาก แล้วก็เสียงจะห้าวกว่าภาษาไทยนิดนึงเนาะก็เป็นสไตล์ของภาษานั้นๆไปนะคะ หลายคนถามว่าดีพูดได้กี่ภาษาได้2ภาษาค่ะไทยกับอังกฤษสไตล์อเมริกันเท่านั้นอังกฤษสไตล์อื่นก็พูดไม่เป็นก๊อปปี้ลอกเลียนได้นิดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอมาเรื่อยๆเกี่ยวกับอังกฤษสำเนียงอังกฤษเพราะว่าคุณครูนะคะที่โรงเรียนวานิสาสุขุมวิทของหนูดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นคนอังกฤษเนาะก็จะได้เห็นว่าเอ้ยเราพูดต่างกันยังไงเช่นคนอเมริกันพูด mobile phone mobile phone นะคะโทรศัพท์มือถือคนอังกฤษพูด mobile mobile เนาะก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะคะสนุกกับภาษาเนาะไม่ต้องไปกลัวมันเราไม่ต้องกลัวเรื่องสำเนียงพูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลยเราก็คนอเมริกันถ้าใจดีนะเขาจะไม่ดูถูกเราที่สำเนียงนะคะเขาจะพยายามทำความเข้าใจและพยายามฟังเราก็ไม่ต้องกลัวค่ะเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะวิดีโอนี้ดีก็แชร์เท่านี้เนาะแล้วก็อยากเชิญชวนคนไทยที่ยังไม่ค่อยรู้นะว่าจตุจักรบ่ายวันอังคารบ่ายวันพุธนะคะมีของดีงามเหล่านี้มากมายเลยหนูดีเองก็สนุกสนานกับมันอยากชวนคนไทยไปเดินกันเยอะๆถ้าใครยังไม่เคยทดลองนะคะโอเคค่ะมีอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันบ๊ายบาย